ขียนคำร้องร้องขอไว้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจโนนดินแดงบ้านเฮาทุกท่านเช้าๆมื้อนี้เป็นมื้อดีนะครับ เป็น น้องๆลูกหลานชาวโนนดินแดงกำลังเข้าคัดเลือกทหาร กองเกินนะครับ ผมอยู่หอประชุมโนนดินแดง เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศ ผมพาไปเบิ่งบรรยากาศท่านผู้ชมทุกท่านไปเลย
ผู้สมัครสิบแปดนายเมื่อคัดกรองแล้วเดินมาเลยครับมามามาที่ทั้งหมดเลย
นี่นี่นี่คือกำลังเดินเข้าจุดคัดกรองนะครับ น้องๆก็ต้องเดินเข้าไปในหอประชุมพุ่นนะเพื่อที่จะไปเข้าเกณฑ์ทหารนะครับผม
มารอครับมารอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งบรรยากาศอ่าข้างนอกอยู่อยู่ลานข้างนอกนะครับท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งก่อนว่าผ่อนผันดูหน้าตาคนผ่อนผันนะครับผม
เอา ผู้สมัครฟังเลขชื่อนะครับ
โหเดี๋ยวย้อนแสงย้อนย้อนย้อนแสงมากๆเลย นี่คือคนผ่อนผันนะครับผม เบิ่งหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยคนผ่อนผัน
ตำบลส้มปล่อยสามนายออกมาเลยตำบลส้มปล่อยสามนาย สิริพงศ์สุขพดุง สิริพงศ์สุขพดุง
เฮ้ย ผ่อนผันได้ไงน้องคนนี้
สุรนาถพุทธา
เอานะ
อ๋อสิบ่ได้พ้อกันใน YouTube เด้
ยกมือด้วยสุรนาถ
เห็นว่า เป็นขอถามสาเหตุว่า
พูดเปียก
เป็นหยังคือผ่อนผันครับผม
หนึ่งครับ น้ำหนักกับส่วนสูงให้ครับ
วิเชษพูดเปียก
ให้ให้ผ่อนผัน
เขาให้ เอ่อ ค่าเฉลี่ยร่างกาย มวลร่างกายเขาถ้าเตลิดสามสิบห้าเขาไม่รับ แต่นี่สามสิบสี่จุดเจ็ด
ส้มปล่อยส้มปล่อย
ถ้าเสี่ยงก็คือได้จับใบแดง
อืม
ก็เลยผ่อน
มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้
ซื่อซื่อ
สื่อๆนะเพราะเราผ่อนผัน
ดีตัวไม่ใส่เกงแดงมานำ
<laughs> อ่าโอเคโอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกหลานชาวโนนดินแดงล่ะครับผม คนหลายครั้งเนาะครับกะหลายอยู่เดี๋ยวเรามาเบิ่งเฮา
ได้ยินชื่อแล้วขึ้นมาเลยนะต่อไปตำบลโนนดินแดง
เฮาเดี๋ยวเราก็จะมาเข้ามา อ๋อนี่อันอันนี้ก็ผ่อนผันบ่ครับนี่
มันตัน
ผ่อนผันสาเหตุเป็นหยังคือผ่อนผัน
เรียนจ้า
อ๋อเรียน
เข้าแถวเข้าแถว
เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่ลงเอ้ยเรียนอยู่กรุงเทพเรียนอยู่กรุงเทพ
เรียนอยู่กรุงเทพเนาะครับผม แล้วด้านหลังล่ะด้านหลังล่ะ เรียนอยู่ค่ะอยู่เรียนอยู่ไสครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
สุรนารีอยู่ โคราช อ๋อ วันนี้ก็รู้สึกเฉยๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผ่อนผัน
เฉย
เอ่อเดี๋ยวเราจะไปหาถามคนที่
ศิริพงศ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเออใช่ใช่สาวชุดแดง
สุรนาถ
เดี๋ยวเราจะไปหาสาวชุดแดงนะครับผม
แล้วก็อนุบูล วัชรพล
สวัสดีค่ะแอดครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวเราเห็นเป้าหมายหนึ่งคนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามน้องเขาว่า เป็นหยังคือได้ รู้สึกน้องจะอยู่แถวนี้นะครับผม นี่ส้มป่อยเป็นคนชัดน้องอยู่ตำบลส้มป่อยนะครับ
เตรียมทูหมายไว้เลยสามอย่างพอสามอย่างพอครับ สำหรับผู้สมัครนี่ฮะเอาวุฒิการศึกษามาด้วย
นี่เขาเห็นแล้วเขาเห็นเป้าหมายของเขาแล้วสวัสดีครับผม อยู่ส้มป่อย น้องซื้อหยังครับผม ซื้อหยังนะ ซื้อหยังนะ ไม่ มื้อนี้มาเกณฑ์ทหารต้องว่าแบบ ซื้อหยังครับ ชัดเจนชัดเจนชัดเจน มีความรู้สึกจั่งใดมื้อนี้ ซื่อๆคิด คือคิดว่าจะจะแดงหรือดำคิดว่า แดงก็ได้ ถ้าถ้าได้ถ้าได้แดงล่ะ รู้สึกยังไง ก็แสดงว่าพร้อมแล้ว ไม่พร้อม <laughs> นะครับแสดงก็ว่าได้ใบแดงก็อยู่ซื่อๆถ้าเกิดได้ใบแดง อันดับแรกจะเฮ็ดหยัง แม่มาบ่นี่แม่มาบ่ไม่มา ไม่ให้มาไม่มีใครมาเลย แต่พ่อแม่ดูอยู่ คุณสมยศบอกว่าสวยๆ คุณใจประสงค์ฮักเจ้าบอกว่างาม นี่ล่ะ ยอดอ่าผู้สาวบ้านโนนนะครับ มามาเล่นซื่อๆเพิ่นบ่ได้มาเกณฑ์ทหารนะครับผม อายุยี่สิบเอ็ด ชื่ออะไรนะ ชื่อน้องไมนี่ น้องไมนี่นะครับ ปกติทำงานอะไรครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่สาวอบต.ส้มป่อย อ๋อ สวยครับ น่ารัก มี รู้สึกว่าในนี้จะมีคนเดียวด้วย มีคนเดียวด้วยนะอ่าขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ได้ใบแดงเด้อ ใส่ชุดแดงมาพร้อม <laughs> นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง เอ้ยยังมีอีกคนนึง ยังมีอีกคนนึง ยังมีคนนึง ยังมีอีกคนนึง เดี๋ยวจะเข้าพาเดี๋ยวจะพาเข้าไป เมียเก่าข่อยครับว่าซั่น <laughs> ลูกชายก็ไปผ่อนผันกับเขาเหมือนกันจ้า ลุ้นๆ เดี๋ยวผมจะมาสัมผัสอีกท่านหนึ่งนะครับผม มื้อนี้จะมาโฟกัสที่สาวสวย นี่บ้านใดนี่
คนลองลอง
นี่มาจากลำลำนางรองส่งเข้าประกวดนะครับ ชื่อหยังครับขออนุญาตถามครับ
ผู้สมัครถอดผู้สมัครนนทแดง
ชื่อก้าน มื้อนี้มาคัดเลือกทหาร อ่า มีความ มีความรู้สึกจั่งใดแหน่ครับผม
มาเราใครมาอีก
ศักดากุดภูเขียว
มาแล้วให้มาอีกหมายความว่าจั่งใด
ศักดากุดภูเขียว
คือ คือ
อนุชา สุดารัตน์
อ๋อ นี่ถ้าเกิดได้ใบแดงนี่รู้สึกจั่งใดนี่
พิธิวัฒน์
เฮ็ดงานหยังครับก่อนหน้านี้
สุทธิสิงห์
เป็นโรงงาน
สลาวุธกันโท
เฮ็ดโรงงานอยู่ใดอยู่กรุงเทพ
วัชรินทร์อานอกมงคลไทยยินดีเกียรติชัยทักทวี
อยู่ชลอ๋อนี่ก็ลางานมาเกณฑ์ อ๋อ อยากได้ใบใดนี่
จากกี้
บ่อยากได้
แน่นไทยสงฆ์
<laughs> อยากกลับอะ
นะ นววิทย์
อ่ะขอให้โชคดีนะครับผม
วงพินยอม พิเศษอาชนะวัน
โอ้หน้ามืดด้วยกันตัวนี้
อมรินทร์สิงห์ธรรม
คุณสุภาวดีอำเภอโนนแดง ส่งประกวดเลยแอดมาสั่น <laughs> ได้ได้ได้อ่า ยังเดี๋ยวเดี๋ยวมองหาอีกก่อน ลำนางรองนะครับผู้บ่าวลำนางรองทั้งนั้นเลยครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันฮ้อนแล้วน้ำมืดแล้วน้ำมืดแล้ว บรรยากาศรอบๆก็มีพ่อแม่มาเบิ่งนะครับ พ่อแม่มาดูนะครับผมลูกหลานของท่าน เกณฑ์ทหารนะครับบอกแบบ เดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์สักคนอ่ะสัมภาษณ์คนนี้ดีกว่า ขออนุญาตถามครับผมน้องชื่อหยังครับ
ชื่ออาร์มครับ
ชื่ออามอยู่บ้านไหนนี่
อยู่ลำนางรอง
อยู่ลำนางรองมื้อนี้มาผ่อนผัน
ครับ
เรียนต่อบ่หรือว่าเฮ็ดงานหรือจั่งใด
ต่อครับ
เรียนต่ออยู่เรียนไหนเรียนอยู่ไสครับ
เทคนิคบุรีรัมย์ครับ
เทคนิคบุรีรัมย์อ๋อใกล้จบยัง
ปีนึงครับ
เฮ้ยปีนึงอ่าสู้สู้สู้ลุยลุยอ่าขอบคุณครับ ผู้หน้ามืดแล้วหน้ามืดแล้ว สวัสดีครับคิดถึงอดีตคนเกณฑ์ทหารมวลคักรุ่นใบแดงใบดำใบดำใบแดงครับผม นี่ก็เป็นตำบลลำนางรองนะครับกลุ่มนี้ฝั่งปุ่นก็เป็นตำบลสมปอย นี่ นี่ก็เลี้ยงแถวเพื่อที่จะเข้าไปข้างในนะครับผม เขาคัดทั่วประเทศหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้ครับว่าคัดเลือกเพื่อประเทศบ่ นี่สังเกตผู้ใดใส่เสื้อแดงมานี่ก็น่าจะได้รุ่นใบแดงเลยนะครับผม <laughs> มีส่วนมีส่วนมากๆเลย <laughs> ได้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  <laughs> ข้าว่าจะเอาใบดำหรือใบแดงมาเนี่ย คุณณรงค์ศักดิ์สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ นี่คือสีสันนะครับสีสันมาเบิ่งสีสัน อ๋อ
น้องน้องน้องนั่งฝั่งนี้ด้วยมานั่งฝั่งนี้เดี๋ยวเก้าอี้ไม่พอ นั่งฝั่งนี้ด้วย เก้าอี้เต็ม
วันนี้ได้สาวสวยมาปฏิบัติหน้าที่นะครับผม อีกแล้วครับท่าน สวัสดีค่ะละหารทรายครับมือคัดมือเดียวกันบ่จ้าละหารทรายคัดมือใดครับผม มืออื่นละหารทรายคัดมืออื่นครับท่านผู้ชมครับผม อำเภอละหารทรายคัดพรุ่งนี้นะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอดสวัสดีครับคุณอุ้ยครับ พรุ่งนี้ เจ้าหน้าที่เพิ่นแจ้งมาแล้วนะครับทางอำเภอละหารทรายคัดมืออื่นสองมือครับผมสองมือ นะครับอำเภอละหารทรายสองวันอำเภอโนนดินแดงวันเดียวเนื่องจากมีแค่สามตำบลนะ มีแค่สามตำบล สองพรุ่งนี้นะครับ คุณพินิจแอดเบิ้งหน้าตำบลสมป้อยเนี่ยอยากอยากเห็นสมป้อยบ่อ่ะเดี๋ยวผมไล่เบิ้งสมป้อยให้นะครับผม อ่ามีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเห็นลูกหลานชาวสมป้อยนะครับผมนี่ ซื้อหยังครับผม แซกซื้อหยังครับ ซื้อจุ ใบแดงเอ้ยใบเหลือง ซื้อหยังครับผมซื้อเก้านะครับผม ซื้อหยังครับ เจมส์นะครับซื้อหยังครับ นุกไอ้นี่เทศตามแฟนเพจนะครับ <laughs> ซื้อหยังครับ อีใบดำหรือใบแดง เฮ้ย ซื้อหยังครับ ต่อนะครับผมชื่ออะไรครับสุหรอครับ ชื่อนนท์นะครับผมซื้อหยังครับผม ชื่อโดนะครับโดป่ะล่ะ <laughs> ซื้อหยังครับผม เลิมนะครับพี่เลิมนะครับอ่าเฉลิมพระเกียรติเลือกเมื่อใดครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอบถามให้นะครับผมขอบคุณครับซื้อหยังครับ ชื่อมอน ไมกี้ โอ้แมนบ่ซื้อหยังครับ ชื่อต่อนะครับผม ซื้อหยังครับ ใบดำใบแดงครับมื้อนี้ บ่รู้บ่รู้เลยซื้อหยังครับผม ชื่อแต้มนะครับซื้อหยังครับ ครับผมอันนี้เป็นหยังวะนี่นี่นี่เป็นหยังครับนี่รถล้มมาบ่ อ๋อ รถล้มคนแรกส้มปล่อยขอให้ได้ใบแดงโอ้คนแรกนะ <laughs> ซื้อหยังครับ มื้อนี้ตั้งใจจะมาไอ้จกให้เอาใบดำหรือใบแดง ใบเหลืองใบเหลืองมันกึ่งไปแดงแล้วแสดงว่าได้แดงเลย <laughs> นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับลูกหลานชาวสมปอยนะครับผม นี่สู้ๆทั้งนั้นเฮ้ยมาใหม่ สวัสดีค่ะนี่คนดังนะนี่ น้องมอส วันนี้เจตนาจะเอาใบดำหรือใบแดงครับ
โอ้ย ต้องแล้วแต่
ต้องแล้วแต่ค่ะถ้าได้ใบแดงมาก็ก็สู้สุดใจ
ใช่ค่ะ ก็ต้องทำหน้าที่
ต้องทำหน้าที่ก่อนหน้านี้ทำงานอะไรครับ
ตอนนี้ทำงานเป็นผู้จัดการมินิโซค่ะ
มินิโซคืออะไรเอ่ย
มินิโซเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ เกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วก็เป็นตุ๊กตาค่ะ
อ๋อ โปรโมทสินค้าเลยเนาะ
ได้
ได้เลย <laughs> อ้าวเอาใจช่วยสู้ๆแล้วคนข้างหลังนะครับ วันก่อนหน้านี้ทำงานอะไรครับผม
พูดได้เหรอ
พูดได้ ไม่ได้ทำโอเคไม่เป็นไรงั้นก็คงจะได้ทำก็วันนี้แหละฮะ <laughs> ใบแดงนะครับ โชคดีครับผม <laughs> อยากเบิ้งตำบลโน้นตำบลโน้นอยู่ไสตำบลโน้นเข้าไปแล้วครับผมอบตโน้นเข้าไปแล้ว นี่ก็ นี่ก็ลำลำลองลำนางรองผู้บ่าวลำนางรองหลายด้วยครับท่านผู้ชมครับ มันจะย้อนแสงจังหน่อยแต่ผมหันขึ้นทางนี้เนาะ
ทหารกองเกินที่ที่นั่งพักคอยนะครับ รอฟังเรียกชื่อนะครับว่าตำบลไหนจะเข้ามาในจุดคัดกรอง ต่อไปครับขอให้ไปพักคอยอยู่ในร่มก่อนครับเจ้าได้น้องๆที่จะ จะสละสิทธิ์ผ่อนผันนะครับจะสละสิทธิ์ผ่อนผันที่ว่าคิดว่าจะสละสิทธิ์
นี่คือเจ้าหน้าที่เพิ่นให้น้องๆไปพัก อยู่ในโฮมใดนะครับเนื่องจากต้องรอฟังเพิ่นประกาศนะครับต้องรอฟังเจ้าหน้าที่ประกาศ
ที่คิดว่าตัวเองเรียนจบแล้วที่สละสิทธิ์ที่ผ่อนผันไว้ ปีนี้อย่าจะทำการเข้ารับการตรวจเลือก เดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลย
เบื้องแถวพรผัน
ที่เหลือ ให้พักคอยตามร่ม
แถวแถวพรผันบ่เห็นหรอกครับเนื่องจากว่าเพิ่นสลายกันหมดแล้วนะครับผม
ชื่อตำบลต่อไป
เนื่องจากว่าสลายหมดแล้วให้น้องๆไปเข้าห่มแล้วตากแดดมาพักนึงแล้วเดี๋ยวจะเป็นลมนะครับผม มาเบิ่ง เดี๋ยวผมจะ สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาเชียร์ให้ลูกให้หลานได้ใบดำหรือได้ใบแดงครับ ไม่
ได้อัตวาสนาเขา
ว่าแต่นี้บอกครับคนนี้บอก
นี่ละ
อ๋อปกติเฮ็ดงานยังครับนี่ ฮะ ซ่อมซ่อมรถอยู่ไสอยู่บ้านเฮานี่บ่ อยู่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะได้ไปซ่อมรถถัง <laughs> เออลืมติดมาปกติติดมาว่าจะมาแจกอยู่มื้อนี้ ว่าจะมาแจกอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบสอง ขอบคุณหลายๆครับผมนี่นี่ลูกลูกไส้บ่ครับอ๋อหน้าตารอคือพอ ผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดการไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวผมเข้าบ้านผมจะมาไว้ถ้าแจกค่อยเอิ้นเอาถ้าถ้าเห็นผู้เอิ้นเอา ได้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 ครับ คลองหินหลายคนอยู่ครับแอดครับผมคลองหินตำบลลำนางรองไปยังจ๊ะ ลำนางรองตอนนี้เขาห่มอยู่ครับผม ลำนางรองเขาห่มอยู่ครับนี่คือบรรยากาศอยู่บ้านเฮาส่วนอำเภอละหานทรายแล้วก็มืออื่นนะครับเป็นมืออื่นมือฮื้อนะครับสองมือ สองมือนะครับละหานทรายนะครับ ไปเบิ่งสีสันร้อยร้อยถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนจกไหนะครับ ร้อยถ้าเบิ่งบรรยากาศ ตอนจกไห นี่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 มาเบิ่งนี่พาเบิ่งบรรยากาศภายนอกก่อนนะครับก่อนจะพาเข้าไปข้างใน เราจะ เข้ามาสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งในกลุ่มนี้ครับ ชัดเจนมากเลย ชัดเจนมากเลยกลุ่มนี้ครับ เดี๋ยวจะนี้ไปไหนอ่ายืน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 ข้างกันยืนข้างข้างกันยืนข้างกันเดี๋ยวมานี้มานี้มานี้ยืนข้างกัน ยืนข้างกัน ยืนข้างกันเร็ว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  หญิงแท้ค่ะ ไม่ใช่กระเทยใช่ไหม อืม
พาแฟนมา
หนูพาแฟนมาใช่ไหมมาเชียร์ใช่ไหมอยากให้แฟนได้ใบแดงหรือใบดำ ใบแดงตัวเองก็ใบแดงเหมือนกันแหละครับ
ใส่ชุดมาบ่งบอกสีขนาดนี้
ส่วนหลายที่เห็นที่เคยไลฟ์สดมาเนี่ยผู้ใดแต่งตัวมาแก้เคล็ดนี่คือโดนตลอด เอาอีหลี <laughs>
สีแดง ไม่เท่า
นี่นี่ที่เห็นดังๆในโซเชียลพักหนึ่งคืออะไรเอ่ยอะพูดสักหน่อย ไปทำอะไรมา
โอ้ย
ไปทำอะไรมา
ตอนไหน
อ่าก็ที่มี
อ๋อที่เป็นกระแสใช่ไหมคะก็คือลงประกวด
อ่า ใช่ใช่
Miss วาย บี ค่ะ
มันคืออะไรเอ่ยลอง
เป็น หาสาวงามที่เป็นเอเจนซี่ให้กับคลินิกค่ะ
อ๋อนึกว่านางนางสาวไทย
มา
ไม่ใช่นะ
ยังค่ะ
นี่สาวบ้านโนนนี่เองครับผม ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามรับชมตอนเพิ่นจกไหฮะรอถ้าเบิ่งตอนเพิ่นจกไหนี่น้องๆเพิ่นจะจกไห ผ่อนผันโอ้ฟังนี่ผ่อนผัน ผ่อนผันคือเรียนอยู่เนาะเรียนอยู่เรียนอยู่ไสกันครับนี่
ฝึกซ้อนอยู่ครับ
ฝึก
อนุบาลนางรอง
อนุบาลลังน้องๆล่ะ ผ่อนปเรียนปโทอ๋อผ่อนผันผ่อนผันไปเรื่อยๆ <laughs> ผ่อนผันไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้รอถ้าติดตามรับชมไลฟ์สดตอนต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดการไลฟ์สดด่วนปฏิบัติภารกิจข้างหน้าต่อนะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ แอดจะไลฟ์จนจบงานเลยบ่จ้าบ่บ่ใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมต้องหยุดเป็นช่วงเป็นตอนครับผมเพจนุ่นแดงบ้านเฮาก็ต้องลำลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ